พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผม วันนี้จากการสอบถามกันเข้ามาในเฟซบุ๊กนะครับผมเกี่ยวกับอ่าเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับผมอ่า ว่าเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับผมที่มีการถามว่าเจ้าหนี้จำนอง ครับผมอ่ามีสิทธิในการบังคับคดีอย่างไรบ้างนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะให้ความรู้ว่าเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์คือเจ้าหนี้ที่มีสิทธิได้รับการชำระหนี้ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าหนี้จำนองนะครับใน อสังหาริมทรัพย์และเจ้าหนี้จำนำในอสังหาริมทรัพย์นะครับผม บุคคลเหล่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นเจ้าหนี้ที่มีสิทธิได้รับการชำระหนี้ก่อนครับผม ถามว่าเจ้าหนี้นั้นคือใครครับเจ้าหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดารวมถึงเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันทางการเงินนะครับผมในทางสภาวะเศรษฐกิจหรือการดำเนินธุรกิจ ลูกหนี้ก็จะเอาทรัพย์สินไว้ จำนองนะครับหรือว่าจำนำต่อสถาบันธนานุบาลของรัฐหรือว่าของทางธนาคารของสถาบันสถาบันทางการเงินนะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นการจำนองนะครับผมอาจจะเป็นการแบบขอกู้เงินธนาคารซื้อนะครับ แต่ธนาคารนะครับผมจดจำนองไว้เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ครับ แต่ปัญหาคือเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลนะครับผมแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาชนะคดีนะครับผม แล้วออกหมายบังคับคดีครับผมแล้ว เกิดความมึนงงครับถามกันเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ว่าเราเป็นเจ้าหนี้คำพิพากษาเราจ่ายค่าทนายไปแล้วเรา จะไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้ อ่าเจ้าหนี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหนี้จำนอง อ๋อถ้าเราจะ อ่าให้ความรู้เราก็ว่าอ๋อใช่แน่นอนครับผมเพราะเจ้าหนี้จำนองคือว่าเป็นบุเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับผม เราจะยกกฎหมายประกอบดังต่อไปนี้ครับ ตามมาตราสองแปดเก้านะครับผมบุคคลใดชอบที่จะบังคับ การชำระหนี้เอากับทรัพย์สินลูกหนี้ตามคำพิพากษาที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดไว้นะครับผมหรือชอบที่จะได้เงินที่ขายทรัพย์สินหรือจำหน่ายทรัพย์สินเหล่านั้นโดยอาศัยแห่งการจำ การจำนองที่อาจบังคับได้ก็ดีหรืออาศัยแห่งบุริมสิทธิ์ก็ดีนะครับ บุคคลนั้นอาจยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีให้เอาเงินที่ได้นั้นมาชำระแก่ตนก่อนเจ้าหนี้อื่นๆตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ ในกรณีที่อาจบังคับเอากับทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุดผู้รับจำนองมีคำขอดังกล่าวให้เอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุดนั้นก็ได้ครับ แต่ในกรณีที่ จำนองหลุดขออภัยครับในกรณีที่จำนองอสังหาริมทรัพย์หรือบุริมสิทธิ์เหนืออสังหาริมทรัพย์อันได้จดทะเบียนไว้นั้น ให้ยื่นคำขอก่อนเอาทรัพย์สินออกขายทอดตลาด ในกรณีอื่นใดให้ยื่นคำขอเสียตามมาตราสามหนึ่งเก้านะครับถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาตให้เอาทรัพย์สินที่จำนองหลุดหรือยึดทรัพย์นั้นเป็นอันเพิกถอนไปในตัวในกรณีอื่นที่ศาลมีคำคำสั่งอนุญาตตามคำร้องเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาชอบที่จะรับแต่ เงินที่เหลือนะครับผม ถ้ามีภายหลังที่หักค่าธรรมเนียมจากการบังคับจำนองหรือชำระหนี้รับจำนองหรือเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์แล้ว เห็นได้เลยนะครับผมว่าตามมาตราสองแปดเก้าไปเจตนารมณ์ของกฎหมายต้องการให้เจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับได้รับการชำระหนี้ก่อนส่วนหนี้ที่เหลือเจ้าหนี้สามัญก็ถึงจะมีสิทธิ์ได้ยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อขอรับในส่วนนี้ นะครับผม หลังจากแต่การคำร้องตามมาตราสองแปดเก้าดังที่ผมได้กล่าวแจ้งไว้นะครับท่านต้องยื่นคำร้องก่อนก่อนที่จะนำเอาทรัพย์นะครับออกขายทอดตลาดโดยกรมบังคับคดีนะครับผม ผมจะพาไปดูฎีกาสำคัญนะครับผมเป็นแนวคิดนะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเก้าเก้าห้าทับสอง ห้าสามห้า นะครับการยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับเพื่อให้เอาเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดจำนองครับของจำเลยมามาของจำเลยนะครับ มาชำระหนี้ของผู้ร้องนะครับผมก่อนเจ้าหนี้อื่นอันเป็นการใช้สิทธิตามมาตราสองแปดเก้านะครับดังที่ผมได้เรียนไว้นะ วรรคสอง นะครับผมต้องยื่นก่อนเอาทรัพย์นั้นออกขายทอดตลาดนะครับดังที่ผมแจ้งไว้ดังนั้นเมื่อผู้ร้องนะครับผมมายื่นคำร้องของชำระหนี้จำนองนะครับก่อนเจ้าหนี้อื่นภายหลังที่มีการขายทอดตลาดแล้ว อ่า ขายทอดตลาดแล้วนะครับผมทรัพย์ที่จำนองครับเป็นการยื่นพ้นระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ผู้ร้องย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะขอให้เอาเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนะครับ มาชำระหนี้จำนองก่อนผู้ร้อง รายอื่นนี่ครับอันนี้คือมาตรการสำคัญนะครับผมท่านต้องยื่นคำร้องก่อนนำทรัพย์ออกขายทอดตลาดต้องมีการเช็คนะครับต้องให้ทนายทนายเขาเช็คว่าขายทอดตลาดเมื่อไหร่ต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับหากท่านพ้นท่านก็จะเสียเปรียบเจ้าหนี้สามัญทันทีครับผม นี่ครับนี่เป็นความรู้ที่ผมจะให้ไปเพื่อท่าน เผื่อใครมีข้อพิพาทในการบังคับคดีก็สามารถนำไปใช้ได้ครับสุดท้ายนี้ ผมทนายดวงรัตน์นะครับทนายความในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธที่คอยให้ความรู้กฎหมายแก่ท่านขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อและที่สำคัญ ขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ